ให้ดูต้นกลอยแบบชัดๆ กลอยขึ้นชื่อว่าเป็นมันชนิดหนึ่ง ที่มีพิษในตัวเองมียางมีความคัน แต่ว่ามีความหอมอร่อยถ้าทำถูกวิธี อันนี้เครือค่อนข้างใหญ่นะ เครือนี้ถ้าขุดก็ได้ประมาณหลายกิโลอยู่ มันจะเป็นหัวเป็นแง่งๆ มีหลายหัวจับอยู่ติดกัน ถ้าขุดขึ้นมา ถ้าหัวละกิโลก็ถ้าห้าหัวก็ห้ากิโลเลยแหละ กลอย ขั้นตอนของมันทำยากทำหลายวันกว่าจะได้กิน แต่ว่าเวลานึ่งแล้วอร่อยหอม ใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลหอม กลอยนี้ทำยากมาก แต่ว่ามีคนเขาทำลง YouTube ให้ดู ขั้นตอนการทำ ใครหาอาชีพไม่ได้ก็ชอบอาชีพอิสระก็เอาหาหัวกลอยในป่านี่แหละไปปลูกไว้ในรั้วในสวน ปีหนึ่งก็ขุดได้แล้ว ทำขายขายไม่พอกันเลย ต้องใช้ความอดทนหน่อย แถวนี้ก็มีเบี้ยมันหลาย หลายเบี้ยอยู่มองเห็น มันเป็นดอกแล้วดอกมันหล่นลงไปมันก็เกิดเป็นต้นใหม่ กลอยทำยาก แต่ว่าอร่อย ของเก่าแก่คนโบราณถ้าปีไหนฝนแรงข้าวไม่มีเขาก็จะหาขุดเผือกขุดมันขุดกลอยในป่า พวกมันแซงมันนกมันอะไรมันเทียนมันเสา มันเลือดนก มันมือเสือ มันอะไรต่างๆนี่แหละเขากินแทนข้าวคนสมัยก่อน กลอยก็อยู่ในจำนวนนั้นแหละ กลอย ใครไม่มีอาชีพไม่อยากไปแย่งอาชีพคนอื่นอยากมีอาชีพอิสระก็เอากลอยไปปลูก เอามันไปปลูกเดี๋ยวนี้เขาปลูกมันแซงมันป่าเขาก็ไปปลูกแล้วทุกวันนี้ มันเริ่มเหลือน้อยคนเขาไถไร่ไถนาไถ มันสูญพันธุ์หมดเหลือน้อยเขาก็เอาไปปลูกไว้อนุรักษ์ไว้ ไอ้พวกนี้นี่ ถ้าปลูกเกิดแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไป มีปัญหาเรื่องแมลงเรื่องอะไรกับมันนะ เพราะมันไม่ค่อยมีแมลงไปยุ่งเกี่ยวกับมันเท่าไหร่ ไม่ต้องไปฉีดฮอร์โมนไม่ต้องอะไรมากมาย อย่างดีก็เอาขี้วัวใส่บ้างนิดๆหน่อยๆมันก็ เป็นหัวมันก็ออกผลผลิตให้ เวลาเราซื้อกลอยกินในตลาดน่ะ คนไม่เคยเห็นต้นมันก็ดูซะ กว่าจะได้กินขั้นตอนมันยุ่งยากเพราะมันมีความคันในตัวเขาต้อง ไปทำหลายขั้นตอน เวลาซื้อเขากินก็อย่าต่อเขามากสงสารคนขายสงสารคนทำ มันทำยากกลอย บางคนทำให้เป็นจะเททิ้งก็มีนะ กลอยนี่ มันไม่เหมือนมันนะมันมาปอกเปลือกก็ต้มมันก็กินได้เลย อันนี้มันต้องไปแช่น้ำเกลือต้องไป หมักล้างออกกว่าพิษคันมันจะออกไป ทำให้เป็นกินเนี่ยคัน เข้าโรงพยาบาลก็มีนะ ต้องคนมีประสบการณ์แต่เห็นเขาทำใน YouTube มันก็ทำให้ดูเลย ทำตามใน YouTube ก็ได้ อันนี้เขามันเกิดในป่านะนี่ เดิมทีมันก็มีพระรูปหนึ่งแหละ เป็นหลวงปู่รูปหนึ่งแกเอามาปลูกไว้ แกปลูกไว้หลายหลายเง่า ทีนี้มันเกิดมาแกไปลองทำอันเดียวแกทำให้เป็นแกก็ไม่ทำอีกเลย พวกต้นที่เหลือมันก็ขยายพันธุ์ ดอกมันปลิวไปมันก็ขยายพันธุ์ไป แล้วก็กลายเป็นของประจำป่า คนมองข้ามอะไรที่คนมองข้ามมันจะ มีจุดเสน่ห์มีราคาเข้ามาในตัวนะ ดูน้ำมันนี่คมมากเลยน้ำมันนะ